อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ ดิฉันนางสาวอะมานี โต๊ะสะและ ม.5/1 เลขที่ 29 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับ อิสลามกับโรคระบาดค่ะ เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยได้มีการระบาดของโรคไวรัสโควิด-19 ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลต่อการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเกือบทุกๆด้าน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง วัฒนธรรม การศึกษา และรวมถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในโลกนี้อย่างชัดเจน และเชื่อว่าหลายๆคนคงได้สูญเสียคนที่รักไปเยอะอีกเช่นกันกับโรคนี้ แต่รู้หรือไม่ว่าการเสียชีวิตด้วยโรคระบาดนั้นเท่ากับว่าตายชะฮีดค่ะ โดยจะขอยกตัวอย่างหะดีษนี้นะคะ ท่านหญิงฮัฟซอเนี่ยได้เล่าว่าท่านอานัสถามฉันสาเหตุ การเสียชีวิตของท่านยะฮยา อิบนุอบีอัมเราะห์ ฉันบอกว่าเขาเสียชีวิตด้วยโรคระบาด ท่านอานัสกล่าวว่า ท่านนบีกล่าวว่า อัตตออูนะชะฮาดะตุลิกุลลิมุสลิม กาฬโรคนั้นเป็นชะฮีด ก็คือมุสลิมตายด้วยโรคระบาดนั้นถือว่าตายชะฮีดค่ะ และท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากกาฬโรค ฟะอัคบะรนีอันนะฮูอะซาบุน ยะบะอะซุฮุลลอฮุอะลามันยะชา วะอันนัลลอฮะญะอะละฮูเราะห์มะตันลิลมุอ์มินีน ไลซะมินอะหะดินยะกะอุตตออูน ฟะยัมกุซุฟีบะลาดิฮิศอบิรันมุฮตะซิบัน ยะอ์ละมุอันนะฮูลายุศีบุฮูอิลลามา กะตะบัลลอฮุละฮู อิลลากานะละฮูมิสลุอัจริชชะฮีดิน ท่านรอซูลบอกกับฉันว่า แท้จริงมันคือบทลงโทษที่อัลลอฮ์ส่งมากับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ และแท้จริงอัลลอฮ์เนี่ย ได้ทำให้บทลงโทษด้วยกาฬโรคเนี่ยเป็นความเมตตาแก่ผู้ศรัทธา และผู้ใดก็ตามได้ประสบกับกาฬโรค ใช้ชีวิตในบ้านเมืองของเขาด้วยความอดทนและหวังในความโปรดปราน พึงรู้เถิดว่าสิ่งที่เขาประสบนั้น อัลลอฮ์ทรงบันทึกความดีให้แก่เขาเท่ากับผู้ที่ตายชะฮีดค่ะ สิ่งที่ได้รับจากหะดีษนี้นะคะ 1. การตายด้วยกับกาฬโรคนั้นถือเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่ง เพราะการตายด้วยกับกาฬโรคนั้นถือว่าตายชะฮีด 2. จงคิดเสมอว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือบททดสอบที่อัลลอฮ์ทรงส่งมากับผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ 3. ผู้ใดก็ตามที่ได้ประสบกับกาฬโรค และใช้ชีวิตในบ้านของเขาด้วยความอดทนและหวังในความโปรดปราน อัลลอฮ์จะทรงบันทึกความดีให้แก่เขาเท่ากับผู้ที่ตายชะฮีด 4 ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสได้เข้าหากับอัลเลาะห์มากขึ้น และได้ทำกิจกรรมกับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากัน และ 5 จงจำเอาไว้ว่าทุกๆปัญหาย่อมมีทางออกเสมอค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ